วิธีคิดต้นทุนคุกกี้คอนเฟก ทำยังไงมาดูกันนะครับวิดีโอนี้ ก็เริ่มต้นนะครับ ในตารางคิดต้นทุนเนี่ย ก็จะมี รายชื่อวัตถุดิบนะครับก็จะมี 1 เป็นแป้งสาลีนะครับอเนกประสงค์ตาว่าวนะครับ มีแป้งข้าวโพดนะครับมีน้ำตาลไอซิ่งมีเกลือป่นนิดหน่อยนะครับ มีเนยจืด มีลูกเกดแล้วก็มีคอนเฟลกนะครับ ก็เริ่มต้นแป้งสาลี ก็ปริมาณที่ใช้เนี่ย135 กรัมนะครับ แป้งข้าวโพดนะครับปริมาณที่ใช้เนี่ย15 กรัมนะ น้ำตาลไอซิ่ง 60 กรัมนะครับ เกลือป่นก็นิดหน่อยนะครับประมาณ2กรัม เนยจืดประมาณ125 กรัมนะครับ ลูกเกด50 กรัมแล้วก็คอนเฟลกสำหรับชุบ70 กรัมนะครับ ก็มาดูราคากันนะครับ ราคาเนี่ยก็ แป้งสาลีที่ใช้135 กรัมเนี่ยก็จะ 4.73 บาทนะครับแป้งข้าวโพดก็จะประมาณ1บาทนะครับ น้ำตาลไอซิ่งก็ประมาณ 2.47 นะครับเกลือป่นก็ 0.07 นะครับ เนยจืดก็จะประมาณ 22.50 นะครับ ลูกเกดดำนะครับณที่นี้ผมใช้ก็จะประมาณ7บาทนะครับ คอนเฟกก็ประมาณ26 บาท ก็ รวมแล้วก็จะ ต้นทุนเนี่ยอยู่ประมาณ64 บาท.39 นะครับอันนี้ผมคิดต้นทุนรวมให้เลยนะครับ หมายถึงทุกตัวมาบวกกันแล้วก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับ64 บาท เสร็จแล้วก็ ผมเอาไปหาร18 ชิ้นอันนี้เป็น1สูตรนะครับ คุกกี้1สูตรนี้หาร18 ชิ้นก็จะได้ตกชิ้นละ 3.57 บาทนะครับ ก็ในน้ำหนัก20 กรัมนะครับ ปั้นมาแล้วเนี่ย ก็จะได้18 ชิ้นราคาขายก็ ราคาต้นทุนเนี่ยอยู่ที่ 3.57 นะครับ ส่วนราคาขายเราสามารถจะไปวางแผนการขายได้อีกนะครับอันนี้ ผมเน้นเรื่องการคิดต้นทุนให้ดูก่อนแล้วกันนะครับส่วนการขายเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันอีกทีนะครับว่าเราจะอยากขายเท่าไหร่ก็เพื่อนๆสามารถไปตั้งราคาขายได้เลยนะครับ ตามความเหมาะสมนะครับบวกต้นทุนบวกค่าแพ็กเกจจิ้งต่างๆนะครับณที่นี้ผมคิดถุงคุกกี้ แบบ ซีลขุ่นนะครับขนาด9 x 11 เซนมาไว้ให้นะครับ ผมเคยซื้อมาใช้ก็ประมาณ100 ใบนะครับ50 บาทต้นทุนก็จะอยู่ที่ประมาณ 0.05 นะครับ ประมาณ 50 สตางค์นะครับ ก็สามารถนำไปบรรจุคุกกี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคิดต้นทุนคร่าวๆนะครับ สูตรนี้ใช้ต้นทุนทั้งหมด 64.39 บาทนะครับ จะได้คุกกี้ทั้งหมด 18 ชิ้นนะครับ ตกชิ้นละ 3.57 บาทนะครับ อันนี้เบื้องต้นนะครับ แต่เพื่อนๆสามารถจะไปปรับเปลี่ยน การปั้นได้นะครับ จากปริมาณ 20 กรัมต่อชิ้น อาจจะลดเหลือเป็น ปริมาณ 8-10 กรัมก็ได้นะครับ เป็นลูกเล็กๆ ก็น่ารักน่าทานไปอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ทำแล้วก็อบใส่กระปุกนะครับ ก็หยิบทานง่ายจะแบบนั้นก็ได้นะครับ หรือเป็นแบบชิ้นใหญ่ขนาด 20 กรัมก็สามารถที่จะทำได้นะครับ แล้วแต่เทคนิคการขายของแต่ละท่านละกันนะครับ โอเคครับ วิดีโอสำหรับ แนะนำเรื่องการคิดต้นทุนคุกกี้คอนเฟกก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝาก กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องเชฟแดนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ